เปิดตัวใหญ่ไปหน่อยเหรอ
เปิดตัวอะไรเลยไม่ได้ทำเฮียอะไร
ไม่ได้ทำเฮียอะไรอุ้มเขาหายไปสองอ่ะจำไม่ได้เหรอ
หมัดเปล่าอ่ะ
รอบทูเนี่ย
อ๋อเออรอบหมัดเปล่า
เฮียหมัดเปล่ามึงอุ้มเขาหายสองใครก็จะไม่เรียกมึงกูถามหน่อย
อ๋อเออใช่ลืมเลยเฮียมึงอุ้มเขาหายสองนี่หว่า
แล้วแถมจะอุ้มซ้ำอีก
แล้วแล้วประเด็น
เออไอ้เฮียแถมจะอุ้มซ้ำเอาอาวุธหายด้วย
ประเด็นคือประเด็นคือพูดเลยนะ เราพูดตรงนั้นเลยนะเว้ยที่แบบเฮ้ยไอ้ปัดมึงอย่าล้มนะมึงอย่าล้มให้กูเห็นนะล้มไปเลย
โทรศัพท์เข้าโทรศัพท์เข้าแป๊บนึง
ไม่น่าแหละวันนั้นไอ้ลุงเมธาที่จะโดนพวกมึงอุ้มปากฉลามหายยืนคุยกับกูอยู่ตรงเรเบลอะบอกแล้วไม่เชื่อเลยเชื่อลุงหรือยังลุงบอกลุงไม่ได้อยู่ในแก๊ง
ลุงจะลุงจะออกแก๊งอย่างเดียวเลยอ่ะ
เกือบหายฟรีเลยเฮียลุงเฮียลุงเกือบหายฟรีแล้วลุง
เฮียลุงจะไปอย่างเดียวเลย
ลุงบอกไม่ได้อยู่ในแก๊งแต่ลุงใส่ฮูดฮูดแก๊งอ่ะ
ชุดครอบครัว
หายอยู่แล้ว
แทงกูด้วยอะลุงแทงกูด้วย
แทงยับเลยบอกไม่ได้อยู่ในแก๊ง
หวาเลยอ่ะ
ใจหายเลยลุงบอกทำของตีมั้งนายสัตว์มาพวกยี่มาจะอุ้มกูหายซะแล้ว
มาวันเดียวอ่ะ
นี่เลยไม่ไม่สั่งทำอะไร
มาไม่ถึงวันของจริง
เออลงเรเบลขอได้ครับเดี๋ยวค่อยทำต่อจะคุยกับลุง
กัญชาก็ได้นะที่ต้องเก็บหมดไปแล้ว
ก็เดี๋ยวเก็บแต่กัญชาคุณเหลือเยอะไหมตัน
เราต้องเก็บโคเคนไม่ใช่เหรอ
สวัสดีครับ
สายไฟหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วแต่มันยังมีปูน
อะไรคะ
ไม่มันมีปูนเพื่อนมันมีปูนมันมีปูน
ไปไหนมา
ไปเล่นอะไรดอกมา
อ๋อไม่ใช่เมื่อวาน
อ๋อเมื่อวานไปธุระ
ผมมาขายรถอยู่
ขายรถ
ก็ว่าใช่
รถอะไรอ่ะ
ไม่รู้เมื่อกี้ที่หนูโพสอะรถของพี่เขาเนี่ย
นี่ไงเฮเกียทักทายหรือยัง
สวัสดีค่ะ
ดี
จำไม่ได้ดิ
สวัสดีค่ะน่าจะจำหนูไม่ได้
สามสิบวิขึ้นรถด้วย
แก่นี่ใครอ่ะผู้หญิงแก่ๆเนี่ย
ที่เขาเรียกพี่ว่าอีไงอีเกียอีเกีย
หนูหนูไม่แก่หนูเด็กอยู่เลยไม่ใช่
อีเกีย
หนูยังอายุสิบสี่อยู่เลยหนูแก่ตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่ขึ้นรถไปก่อน
มาได้ไหม
ลองรถหน่อย
ด้านขวาหรือเปล่า
ได้ได้ใช่หน้าขวา
แต่เราไปไหนต่อแล้วเอารถที่ไหนคะเราซื้อใหม่แล้วเหรอ
พี่ชายพี่ชายเห็นอูรุตคันน้ำเงิน
นี่ไงพี่การันแล้วเขาก็ไม่จอดหรอใช่ไหมน่ะการัน
ใช่ไหม
หายเละเทะ
ทวิตเตอร์ไง
ตามผมมานะผมพูดแล้ว
โอ้ยไอสัตว์เอ้ยมานี่เหงาเฉย
เนี่ยมีสูตรน้ำเงินอยู่
แล้วมึงเป็นเฮียอะไรให้พร
เนี่ยเรเบลคนหนึ่งอ่ะ
ไม่เอาหน้า
ฮะไอปัดแล้วมึงเป็นเฮียอะไรมาดิ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาหน้า
พี่สบายใจพี่ก็ด่าผมเลยพี่แก
ร้อยยี่สิบห้าพี่ก๊อตอ่ะ
กูสบายใจอยู่แล้วกูด่ามึง
ร้อยเมตรใช่ไหมคะ
ครับร้อยเมตรครับเออเออให้ให้นุกเลยครับให้นุกเลยแล้วนุกนับหน่อยดิร้อยเมตรครบไหม
ไม่มีรถครับ
ตรงไหนวะไอ้ข้างบน
ไปเลยร้อยร้อยเมตรตรงนั้นไปตีเลย แสดงอยู่ไหนวะแสดงซันซัน
พี่เฉินพี่ พี่เฉินพี่ขอเพิ่มอีกสองหมื่นพี่เขามีเลท
ได้ครับได้ครับ
แต่ไม่เกียร์สูตรน้ำเงินเนี่ย
สองเจ็ดสี่ครับพี่สองหมื่นพอ
ไอ้เหี้ยเรื่องมันนั่งแล้วไม่ต้องเสือก
เดี๋ยวครับ
สงสัยต้องหาคนไปส่ง
อย่างเก็บเงินแดงไปนะพี่
ตัวไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเคครับจงผมครับ
เออใช่
จะเบิกใครจะเบิกเงินติดตัวติดตู้ติดอะไรอะมึงบอกเลขทีละคนมาเลยเดี๋ยวโอนให้คนละสองหมื่นนะเบิกไปเลยเรื่อยๆเลย
กระเป๋าสองแปดห้าเบิกไปก่อนเลย
เอาไปไหนแล้ววะ
โอ้ยโทษครับ
พี่เฉินครับ
เจ็ดห้าหนึ่งด้วยครับเจ็ดห้าหนึ่งด้วย
ไปไหนพี่
สามศูนย์ห้าครับ
เก้าหกสามครับ
เจ็ดครับพี่
ละคนละคน
อันนี้มีเฮียอะไรบ้างครับ
ละคนต่อต่อมา
เก้าหกสาม
ศูนย์ห้า
ชื่อปีเตอร์โคตรเก่าอะ
ต่อ
สามศูนย์ห้าครับพี่
พี่ขอหาตีนเดี๋ยวจัดให้
ไอ้ระเบิดเวลาอย่าอย่าอย่า
โทษครับ
ชุดน้ำเงินเนี่ยพี่ยืนอยู่หน้าแลนอ่ะเอ้ยไม่ใช่หน้าหน้าเรเบลพี่
มาคนละแก๊งมาคนละแก๊งน้องมาคนละแก๊งน้อง
คนละแก๊งเหรอพี่
ใช่นั่นชื่อคาลาอะไร
บอกด้วยนะ
ได้ก๊อตอะไอ้ก๊อตไปไหนวะไอ้ก๊อตออกวอ
ทำอะไรเรา
หนูรอเพื่อนซื้อรถต่อเขาขายรถแล้วเขาก็ซื้อรถใหม่กำลังโอนรถกันอยู่ตรงนู้น พี่ไปไหนต่อ
ไม่รู้พี่อยู่น่าจะอยู่กับแก๊งข้างหลังอะ
เหนื่อยเต่า
เหนื่อยไม่มีอะไรทำเลยที่นี่ ตอนแรกจะมีเรื่องแต่ไม่มีละ
อ้าวทำไมอ่ะ
แล้วหนูมาทำอะไรช่วงเนี้ย
หนูเหรอ ก็ทำงาน ช่วยทำงาน เพราะว่าวันก่อนเพื่อน กดกดขายรถไปกดผิดไง แล้วก็ต้องหาตังค์มาซื้อรถใหม่
กดขายแล้วไปกดผิด
ใช่ ใช่ไหม งงเหมือนกัน
นี่มาสวัสดีพี่พี่พี่เขามาวันนี้มาสวัสดีพี่พี่พี่มา ไอ้หลงครับ ไอ้หลงไอ้หลง ไอ้หลงพี่เจอพี่เลิฟ น้องสาวผมพี่
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อวิพิมนะคะ
ครับ ผมหลงครับ
ไม่ใช่นั่นมึงพร
หลงฮะ
พี่หนูมาทำอะไรอ่ะให้แก่
หนู หนูมากับเพื่อนค่ะ
ไม่ได้ยิน
หนูมาซื้อรถ
ไปชี้ไป
ไล่หนูไปไหนอ่ะ
ไอ้ไหนเพื่อนเพื่อนไปไหนเพื่อนอยู่นู่นเหรอ
มีคนเอาหน้าเราไปใส่เสื้อแก๊งด้วยอ่ะ
ดีแล้วดีแล้วดีแล้ว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยวิ่งมานี่
ครับมานี่มานี่มานี่
ซื้ออะไรซื้อรถคันไหน
พอดีโอ้โหอย่าเพิ่ง
หนูไม่รู้อะว่าเขาซื้อคันไหนอยู่
เออทักทายพอหน่อยเร็วหนู
นะคนนี้ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อหลงครับ
อ๋อสวัสดีค่ะพี่หลง
ครับ
ชื่อเพอจังหลงไหล
ถ้าแบบว่าช็อตช็อตก็แบบเรียกเรียกหลงหลงไหลเลยเลยครับ
นั่นชื่อพี่กูไอ้สัตว์มันชื่อพรครับน้อง
เอาสรุปชื่ออะไรนะ
ชื่อชื่อเปรมชัยครับ
ไอ้ทั่วไอ้ทุกชื่อที่ไม่ชื่อมึงเหรอน้องเลิฟฮะ
พี่โทนี่สรุปเขาชื่ออะไรนะคะ
มันชื่อพรมันชื่อพร
พี่พรเหรอ
ใช่ครับ
พ่อ
พอ
นี่นี่บางเทน
สำเนียงต้องสั่ง
สวัสดีค่ะ
บางนี่วิบน้องผมครับพี่
หนูจะจำได้ไหมเนี่ยสวัสดีค่ะพี่มัน
สวัสดีโก
พ่อสรุปแล้วผมเท่ปะ
ครับครับขึ้นมาขึ้นขึ้นมาเนี่ยครับขึ้นมา
อ่ะ
อ๋อหนูจำได้ไม่หมดหรอกแต่ทักทายกันแค่แบบแค่นั้นพอ
ค่ะ
ชื่อกูมครับ
ไม่ใช่
ฮะ
ได้ยินละไอ้หลงนี่ไอ้หลง
สวัสดีค่ะ
ขับโง่จัดอ่ะน้องรถ
ไม่หนูจำไม่หมดอ่ะ
ไม่สรุปรถมันชื่อรุ่นอะไรปลาเหรอ
เยอะ
เยอะมากเพื่อนพี่โทนี่เยอะเกินอ่ะ
น้อง
เอาก็
เป็นพี่ทั้งนั้นครับ
ที่ไทยอ่ะพี่โตโยต้าโอ๊ย
เฮ้ยพี่หลงพี่ผมพี่เปรมต่อยผมจัด
เอาเดี๋ยวนะ
ไอพี่ทำอะไรมา
พี่เยอะเกินงั้นมาเป็นงั้นมันเป็นน้องพี่ก็ได้พี่เพื่อนไม่เยอะพี่ไม่มีเพื่อนเลย
พี่ชายชื่ออะไรนะคะ
ชื่อหลงไหลครับ
อ๋อพี่หลงไหลโอเค
จะหลงหลงพี่ก็ได้นะ
ยาฮู
หนูกลัวหลงแล้วหาทางออกไม่เจอดิ
ไปเรื่อย
ทำอะไรต่อคะ
เอ้ามึงก็ไม่ได้ทำอะไรมารอแกงเตรียมอาวุธนู่นเหรอผมกลุ่มพี่พี่
ใช่แล้วเขากำลังโอนรถกันอยู่เพราะว่าเพิ่งขายรถเสร็จแล้วก็ซื้อใหม่
โอนรถกันอยู่เพิ่งขายรถเสร็จแล้วซื้อใหม่
ใช่ก็คือมีรถอยู่แล้วก็ขายรถไปก่อนก็ซื้อคันไหนอีกนี่ให้หนูเหรอขอบคุณค่ะแล้วพี่มีข้าวกินเปล่า
มีมีมี
โตแล้วไอ้เหี้ยหาแดกเองได้ไม่ต้องยุ่งหรอก
หนูยังไม่ได้ขอเลยอ่ะ
ยุ่งชิบหาย
บอกใคร
อะไรนะนี่ไงเนี่ยวุ่นวายชิบหาย
หึงเหรอ
ดีหึงวุ่นวายเนี่ย คนจะทำงงทำงาน
เอาไปอยู่เพื่อนก็ได้เดี๋ยวไปอยู่คนนั่นเหมือนกันเจอกันเจอกันแล้วคุยกัน
บ๊ายบายค่ะ
เออครับ
บ๊ายบายค่ะพี่พี่หนูไปแล้ว
ไปไกลไปสักทีเลยใครห้าม
โอเคค่ะ
ไม่เอานะ
สวัสดีค่ะ
ผมรักพี่เสมอแหละ
ไม่ต้องหวัดดีเหี้ยไม่ใช่พระ
ใครอ่ะพี่
กี่เป็นที่เลยวะ
เออ
เอาพี่ก็พาลองลองพี่เอารถรถพี่ให้ผมขับดิ
พี่ดูดิไอ้เกมเป็นอะไรวะบังดูดิ
ผมก็เป็นผมเป็นเงี้ยบัง
อะไรมากกว่า
ไม่มีเลยน้อง
ไม่มีอะไร
แปลกอะเนาะแปลกจัดอะเออแปลกจัดอะ
เห็นไหมนั่นน่ะ
โอ๊ยบ้าขอโทษ โทษพี่แล้วผมกดเปิดบอลดิ
ใครเอาสายไฟให้กูอ่ะ
กูไง
พี่แล้วเป็นไงบ้างพี่ก๊อต พี่ก๊อตอยู่ปะวะไม่อยู่
พี่กอนรีประเทศพี่
อ่า เขาทวิตหายังอะไอ้แก๊งนั้นอะ
เข็มเข็ม
อยู่แลน
ไปดูเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจ่ายค่าเหล็กก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหนนะ
แลนกลางแลนกลาง
อ่ะเจอแล้วเหรอ
ใช่
เอาแล้ว รั่วอะ
ทำไมผมกดกระเป๋าไม่ได้